ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีนากิน ทำสิ่งใดก็ลุล่วงราบรื่น Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ประธานมนตรีนะครับ มีความสุขมากๆ ครับ
ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีนากิน ทำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่น ให้โชคดีสุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐใจหวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์
ให้ความรัก
ให้คนรัก
มากมี
มากมี
ดา
นา
เทียนจะดับแล้ว ทำสิ่งใด
ทำสิ่งใด
จงรู้ราบรื่นอายุยืน
อายุยืน
ปลอดโลกปลอดภัย Happy birthday to
To you.
Happy
Happy birthday to you.
สกินนะสกิน
Happy birthday, happy birthday,
Happy
happy birthday to you.
ขอให้ประธานมนตรีนะครับ มีการ
แรงเพื่อให้สุขภาพแข็งแรง ชมพู่จากสวนที่สามพราน ก็ มันหวานฉ่ำ ขอให้ความรักของทั้งสองคนจงหวานฉ่ำไปเรื่อยๆนะครับ มนตรีและครอบครัว จงมีความสุข มีความเกษม สำราญในทุกๆเรื่องนะครับ นอกจากนั้น เวลาหลับขอให้ได้เงินหมื่น เวลาตื่นขอให้ได้เงินแสน นะครับ แล้วก็ ขอให้กิจการที่ได้ทำ ประกอบกิจการในทุกวันนี้เจริญรุ่งเรือง ก้าวหน้า และ มีความสำเร็จสำเร็จสำเร็จตลอดไปจนทุกโครงการนะครับที่ได้ปฏิบัติ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสุดท้ายเลยก็คือ ขอให้เป็นประธานรุ่นต่อๆไป
นะคะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ อยู่ เป็นเพื่อนกันต่อไปนานๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเพื่อนๆและคุณครู ที่รักของเรานะครับ ก็วันนี้ก็รู้สึก เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่เพื่อนๆได้ให้ความสำคัญ มาร่วม สังสรรค์กัน เพราะว่าห่างไกลไปนานก็ไม่ได้สังสรรค์นะฮะแล้วก็อยู่ไกลด้วย ตอนนี้ได้มาเนี่ยก็จะมีงานหลายอย่างที่มาทำที่นี่นะฮะมาจัดงานที่นี่
ไม่คิดว่า กูจะกินตลอด ไปก่อน
If you really go on your own right on the Don't forget things bad.
เดี๋ยวขอสักถ้วย
ฝั่งขนงไปโพนไปฝันพี่จะว่าน้ำไปมอบหัวใจทุกวัน ขอให้รักมั่นผูกพันรักกันด้วยใจ โอ้ คน ที่ทนที่ทนไว้ ทอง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 ยอมห่างใจ รักกันปากกุลามาดำมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้มั่นใจด้วยความหวังดีว่าน้องฝั่งโน้นบ้านพี่ฝั่งนี้ แม้ว่าน้องไม่ตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที ลองดูสิ บอกรักกันรักกัน
ว้าเหวดวงใจไม่เห็นผู้คน คลื่นและลมสู้ทน ใจปานใดไม่ทน สู้แต่คน ตาย อยู่กลางทะเล
จันทร์เนี่ยนะ
ไม่รู้เนี่ย
มีวันจันทร์นะ
มันมีวันไหนอ่ะเสาร์อาทิตย์ หาดเรือนป่า สู่ชุมชนเพราะฟ้า สุขสันต์โดยง่ายฝ่าเล่าคงคา
ขายดีนะ ไม่มีตังค์กระเป๋าตังค์ไม่ได้เอามา เป๋าตังค์อยู่ในรถ เขาเอามาเดี๋ยว ตังค์หมด มานี่ค่าทางด่วนค่าน้ำมันนะจ่ายไปหลายตังค์นะ เออผมบอกคนเดียวนะ ผมขับมาดิ กินเหล้าที่บ้านโคกแต่เวลาขับรถผมไม่มี เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว เออ เราคู่กับแฟน
สลามสลามสดใส แต่วันนี้ไปไม่เหลือ มาแล้วพี่เอ๋ยเชิญไว้ ขอลา รัก ใจ ฝันไปไม่
เสียงลมเส้นทาง ไม่แคบแคบเว้นไว้ให้มาดักกูเดิน กูหล่อสละเอือกเลือกไม่ได้มึงทอดมัวแต่เลือกผมอดตายมึงก็สละเอือกเลือกทำไม ดูถูกและกูดีขึ้นไหมมึงแต่งตัวดีเท่นุ่นเก่ง กับหนุ่มปั่นซาเล้ง
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสุดท้ายเลยก็คือ ขอให้เป็นประธานรุ่นต่อๆไป